ทะเลหน่อยครับผมวันนี้ ขี้เกียจรถใหญ่ไปเอารถเล็กเนี่ยไป เดี๋ยวจะขับเลาะนะครับขับเลาะทะเล ถ้าแถว IR ไม่ work เดี๋ยวจะไป PMY กันครับโอเค ว่าแล้วก็ไป นะ ว่าแล้วก็ไป let's go ไปก็สมัยแหละ โอ้ ท่านผู้ชมครับท่าเรือ IR ที่เราเคยเห็น แล้วก็กองหินที่เราเคยมานั่ง พวกเอารถมาขุดออกไปหมดแล้วครับ กองหินตรงนี้มันเคยมีนะ มันเอารถออกไปหมดแล้ว อ๋อนี่ แหล่งอาศัยของปลาเก๋านะ ปลาเก๋าจะอาศัยอยู่ใต้ตอม่อนะ ที่เคยเห็นที่ปลาวิ่งวิ่ง นี่ หมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวตกนี้สักหน่อยอะเดี๋ยวจะไป PMY แล้วทั้งนั้น ไม่ไหวไม่ไหว ไม่มีพื้นที่ให้ตกแล้วครับ ไม่มีจริงๆลองดูสักไม้สองไม้ ตัวเล็กตัวเล็ก โอ้น้ำลงครับ น้ำลงเยอะเลย เดี๋ยวเราจะพาไปข้ามสะพานก้นปึกกันครับ ก้นปึกนะครับก้นปึก โอ้น้ำแห้งหมดเลยครับ ดูครับเพื่อนๆน้ำแห้งหมดเลย โอ้ระยองวันนี้น้ำแห้งหมดเลยครับ ใครจะมาซื้อปลาก็มาซื้อแถวนี้นะ แถวนี้ขายส่งปลานะจ๊ะเป็นส่วนใหญ่เป็นท่าเรือ ถ่ายไม่ทันเลย นี่ แล้วตกปลาไม่ได้แวะซื้อปลาเค็มตลาดนัดนี่แหละ สะพานใหม่ใกล้เสร็จแล้วจ้ะนี่วัดปากน้ำระยอง โอ้ นี่สะพานชั่วคราวมา5 ปีแล้ว โน่นสะพานใหม่ เลือกเอาสักกองกองไหนก็ได้หินนะ มีนาก็หย่อนอยู่ เราไปไหนเนี่ย น้ำลงเว้ย เลือกเอาสักกองกองไหนก็ได้ กองไหนๆก็ร้อนนะเชื่อพี่ไอ้น้องไอ้เวน กองไหนวะ คิดอยู่ พี่ได้ที่แล้วพี่จอดนี่แหละ เพราะว่าคงไม่มีใครมาโซโล่รถพี่นะ รถพี่ออกจากเก่าเก่า แต่เพื่อความปลอดภัย พี่ขอล็อก ล้อไว้ก่อนดีกว่า <laughs> อย่าหาว่าพี่ขี้เหนียวเลยน้อง รถพี่จะเก่ามันก็หายากนะ ล็อกล้อไว้ก่อน เวลาเขาตกปลาเก๋าเห็นน้ากิจนะช่องกิจฟิชชิ่งเขาก็หยอดตามรูเนี่ย แล้วเรามามันไม่มีรูนะ วันนี้เรามา <laughs> น้ำแห้งแก๊กเลยครับท่านผู้ชม แห้งแบบนี้ต้องยังไงฮะต้อง หาหอยใช่ไหม หาหอยแมงภู่ดิ โอเค น้องเขาบอกโอ้มีน้าท่านหนึ่งเขาได้หอย ได้ปลาหมึก แล้วเรา หาตกแถวๆนี้แหละ คิดอะไรมาก พักผ่อนหย่อนใจ ได้ตากแดดสมใจแล้ววันนี้เฮ้อ เกี่ยวกุ้งก็ครึ่งตัวพอครับเฟืองนะ เอาครึ่งตัว ทีละครึ่งพอ เฟือง ครึ่งกุ้ง ได้แล้วหนึ่ง ว่าแล้วก็ไป ตกน้ำตื้นๆนะครับ ใช้ทุนลอยฮะ แต้มที่สองครับมาแล้วอาจจะตัวเล็กไปนิดนึง แต่วันนี้ผมอยากกินปลาเก๋าทอดผมก็เลยต้องเก็บครับ แต้มที่สอง นะครับมาแล้ว หยอดต่อครับ หลุมปลาเก๋านะครับตกปลาเก๋า โยนลงไปเลย ไม่ใช่เก๋าครับอันนี้ป๊อตครับป๊อต เดี๋ยวลองที่เดิมครับตรงนี้ครับเหมือนจะมีตัว ใหญ่อยู่ ว้าวหลอกแดกครับ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ค่อนข้างจะเปลืองกุ้งนิดนึงนะฮะ ตกปลาเก๋า เดี๋ยว ไว้มือสั่นมือสั่น เฮ้ยสั่นไปไหนเนี่ย ตัวนี้เผื่อตัวใหญ่ เราให้กินปลาเฮ้ยเราให้กินกุ้งตัวใหญ่เลย กุ้งหมดแล้วครับขี้เกียจเดินไปเอา ไปตกเศษกุ้ง ดูว่าเราจะมีเก๋าแว้นมา กินป่ะ แล้วจะเอาไปทำอะไรครับเนี่ยไออุบ ไออุบ กินได้วะ อ๋อ ไออุบไออุบ เขาว่ามันกินได้แต่ผมก็ไม่อยากกินนะดูหน้ามันสิ ไม่ไหวไม่ไหว ปล่อยปล่อย เฮ้ย ไออุบ โอ้ขาดทุนเลยตัวนี้ กลับแล้วจ้า ปลามันกินอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งอะครับ ช่วงจังหวะ หัวน้ำขึ้นนะคิดว่าเนี่ยน้ำเริ่มขึ้นแล้ว ตอนบ่าย 3อะผมมาถึงตรงนี้นะ แล้วก็ถึงบ่าย 4 โมงครึ่งอะ ประมาณชั่วโมงครึ่งกินดีอยู่นะแล้วก็ เก๋าป๊อตเก๋าแว้นนะ ก็ได้พอต้มยำอยู่ครับเก๋า ได้ปลาเก๋าจริงๆอะตัวเดียวที่เหลือ แว้น <laughs> ที่เหลือเป็นเก๋าป๊อตเก๋าสายรุ้งทั้งหมดนะ ได้เก๋าจริงๆเป็นตัวเดียวเท่าฝ่ามือมีตัวเดียว โอเคครับผมกลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงนะ5 โมงนิดๆ ขอบคุณที่รับชมชินมิกเซอร์นะครับเดี๋ยว วนกลับทางเดิมนะครับทางที่มานะจ๊ะ บ๊ายบายพบกันใหม่ EP หน้าครับ